BMW นะครับ X1 เป็นตัว หนึ่งจุดแปด S Drive นะครับเครื่องเบนซินที่ต้องบอกเลยเป็นรถขายดีของยี่ห้อนี้เลยเลขไมล์แสนสามนะครับราคาย่อมเยามาก ไม่ถึง ห้าแสนนะครับ สี่แสนกว่าบาทเองนะครับปี สองพันสิบสาม นะครับ ก่อนที่เราจะเล่นรถรุ่นนี้เราต้องรู้ character ของเขาก่อนว่าเขามีจุดที่ต้องดูแล maintenance อะไรบ้างอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราอธิบายให้ฟัง วันนี้เราก็พามาชมนะครับรถยนต์เข้าใหม่หนึ่งคันนะครับเป็นค่ายใบพัดสีฟ้ากันบ้างนะครับวันนี้ก็จะพามาชมกับเจ้า BMW นะครับ X1 คันข้างหลังผมนี้นะครับเป็นตัว หนึ่งจุดแปด S Drive นะครับเครื่องเบนซินนะครับบางท่านกำลังหา X1 อยู่สักคันหนึ่งเป็นรถที่ต้องบอกเลยเป็นรถ ขายดีของยี่ห้อนี้เลยรุ่นหนึ่งนะครับถ้านอกจากซีรีส์สามนะตัวนี้ก็ขายดีนะครับเพราะวิ่งกันเยอะเลยนะครับแล้วก็คันที่อยู่ข้างหลังผมเลยต้องบอกเลยว่า ราคาย่อมเยามาก ไม่ถึง ห้าแสนนะครับ สี่แสนกว่าบาทเองนะราคาเรื่องของรายละเอียดลึกๆต้องโทรสอบถามหรือไลน์สอบถามนะครับเพราะวันนี้ที่เราถ่ายทำอยู่เนี่ยเรายังไม่ทราบราคารีวิวให้กับท่านผู้ชมเห็นก่อนเลยนะครับเพราะรถเพิ่งเข้ามาอ่ะไปชมพร้อมๆกันครับ สำหรับนะครับเจ้า BMW X1 คันนี้นะครับก็ต้องบอกเลยนะครับเป็นรถปีจดทะเบียนนะครับปี สองพันสิบสาม นะครับ นะครับเป็นรถยนต์สีขาวพาไปชมสภาพของรถยนต์นะครับโดยรวมรอบคันก่อนนะครับสีต้องบอกเลยนะครับว่าเรียบร้อยรถคันนี้วิ่งมาประมาณแสนสามแล้วก็ อะไรพวกรอยต่างๆอาจจะมีบ้างนะครับอย่างตรงเนี้ย ล้อแม็กเนี่ยมันมีรอยอยู่นะครับเราให้ชมเห็นเลยนะครับเพราะรถมันเพิ่งมานะครับแล้วเราก็ให้ดูเลยว่าเราเราขายแบบนี้เลยนะครับไม่ได้ไปถอดไปทำสีมาก่อนนะครับอ่ะ ยางที่ใส่อยู่อย่างล้อเนี่ยนะครับก็เป็นเบอร์ตรงนะครับสองสองห้า ห้าสิบ สิบเจ็ดนะครับแล้วก็ปีของยางเนี่ย ปี สองพันยี่สิบ นะครับสัปดาห์ที่ยี่สิบหก แล้วก็เป็นยี่ห้อเดียวกันทั้งสี่เส้นนะครับสภาพของดอกยางเองนะครับก็ โอ้สบายใช้ได้ยาวเลยนะครับ มาดูล้อหลังกันบ้างนะครับก็นี่เห็นไหมยี่ห้อเดียวกันเลยมิชลินนะครับทั้งสี่เส้นแล้วก็ดูปีของยางนะครับสัปดาห์ที่ยี่สิบห้าปี สองพันยี่สิบ นะครับ สภาพของดอก เรียบร้อยเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะครับกำลังหารถยนต์ บี เอ็ม X1 อยู่นะครับ คันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถที่ทางร้านเพิ่งได้มาเป็นคันที่สองที่ได้เป็นสีขาวนอกนั้นส่วนใหญ่ก็จะได้เป็นบอลเงินเป็นสีน้ำตาลส่วนใหญ่นะครับต้องบอกว่า รุ่นนี้ที่เราเอาเข้ามานะครับ ลูกค้าให้การตอบรับ อยู่เรื่อยๆนะครับที่เป็นสเปคที่ลูกค้ากำลังหาอยู่เพราะว่าคันนี้มันเป็นรถสีขาวข้างในเป็นสีน้ำตาลเบาะนะครับบางคันที่แล้วเอามาเป็นสีบอลภายในเป็นเบาะดำก็ลูกค้าก็อยากได้สีโทนสีขาวนะครับก็ถามกันไว้เยอะนะครับก็มาแล้วนะสภาพของสีฝั่งนี้ก็ถ่าย ให้ดูรอบคันนะครับว่าสีโดยรวมเนี่ยต้องบอกเลยว่าเรียบร้อยเลยนะครับจะมีตำหนิอยู่นิดนึงนิดหน่อยนะครับ มีรอยขีดนิดหน่อย ตรงนี้ถ้าไม่ไม่ไม่ซูมมันอาจจะมองไม่เห็น แล้วก็สภาพนะครับของกันชนหน้านะครับ ก็จะมี รอย นิดหน่อย ตามการใช้งานนะครับ เพราะฉะนั้นสีเนี่ย มีแค่ประมาณนี้เองนะครับ ถือว่าโดยส่วนตัวนะ ถ้าเทียบกับรถไมล์แสนกว่าโลเนี่ยผมว่ารับได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็มาดูเรื่องของ body ต่างๆ เราก็ยังมีการการันตีให้นะครับสำหรับท่านที่ชมอยู่ แล้วไม่เกิดดูรถไม่เป็นก็ตามนะครับ หรือว่าไม่ชัวร์ไม่มีคนไปดูให้อย่างนี้เป็นต้นเราการันตีให้ครับท่านสบายใจได้เลย ไม่มีการชนหนัก ไม่มีการพลิกคว่ำไม่มีการตัดต่อนะครับ แล้วก็ไม่เคยน้ำท่วมมาก่อนนะครับ เลขไมล์เป็นเลขไมล์แท้นะครับท่านจะได้สบายใจได้นะครับ หากพบเจอมาเรายินดีซื้อคืนเลยครับเต็มจำนวนราคาที่ท่านผู้ชมซื้อไปเลย นะครับจะได้สบายใจหรือนะครับท่านใดที่ดูรถเป็นนะครับ หรือมีคนดูรถให้มีทีมงานดูรถให้มาดูได้เลย อยู่ที่ร้าน ร้านของเราอยู่ที่ถนนเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เก้านะครับซอยสามสิบเก้าแถวๆศรีนครินทร์สุหลงรเก้านั่นเองนะครับเข้าซอยสามสิบเก้ามาประมาณสักสิบห้าเมตร อยู่ทางด้านขวามือนะครับมีร้านเดียวในซอย นี่ให้ดูนะครับว่าเบาะเนี่ยมันเป็นสีประมาณนี้ สีน้ำตาล สีของรุ่นเขาเนี่ยแหละ ดูสภาพพวงมาลัย นะครับ ดูพวกมือจับต่างๆ มันเป็น character ของเขามันชอบเหนียว นะให้ดูเนี่ยให้ดูพร้อมกันนะครับ ปุ่ม start stop มันชอบลอกให้ดูคันนี้ start stop เป็นอย่างไร ตามภาพเลยครับ ให้ดูสภาพของเบาะนะครับว่าไม่มีช้ำ เบาะคนขับก็ไม่ช้ำอย่างใครที่หาอยู่นะครับ BMW X วัน นะครับคันนี้ก็สภาพสวยเป็นอีกคันที่เราคัดมาให้ท่านผู้ชมนะครับ เป็นรถสีขาวเลขไมล์แสนสามนะ เดี๋ยวเราต้องรู้นะครับ ก่อนที่เราจะเล่นรถรุ่นนี้ เราต้องรู้ character ของเขาก่อนว่าเขามีจุดที่ต้องดูแล maintenance อะไรบ้างอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราอธิบายให้ฟัง เปิดฝาท้ายให้ชม รถยนต์รุ่นนี้นะครับ เป็นรถยนต์ที่ ไม่มียางอะไหล่เราให้ดูแบบเร็วๆนะครับ เพราะว่ารถมันยังไม่ได้ทำอะไรจริงๆนะครับ พวกคราบขี้ฝุ่นเนี่ย มันยังอยู่เลยนะรุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีละ มันจะเป็นชุดยางจริงๆที่เขาใส่เนี่ยมันต้องใส่เป็นยาง run flat ตามสเปค ก็คือมันเป็นยางที่เวลาที่มันเกิดความเสียหายเกิดรั่วเกิดอะไรต่างๆนะมันสามารถขับต่อไปได้เลยครับเดี๋ยวทีมงานจะเอารถเข้าไปทำความสะอาดแล้ว แล้วเราก็มาดูนะครับ พวกฝาท้ายเนี่ยอย่างที่เราเปิดแล้วเนี่ย ซีนซีลตะเข็บอะซีลตะเข็บเดิมจากโรงงานนะครับ ฝาท้ายเดิมนะครับ แล้วก็ไม่มีรอยขยับน็อตเลยนะครับรางน้ำฝนด้านซ้ายและด้านขวาก็ original เดิมๆเลยทีนี้อีกตัวหนึ่ง ชอบเสื่อม อะไรที่มันเป็นยางๆต่างๆ มันชอบยุ่ยเหนียวนะครับ แต่คันนี้ก็อยู่ในสภาพที่เรียบร้อยอยู่ ยุ่ยก็เปลี่ยนได้นะครับ Lazada มีขายเยอะแยะเลยนะนะมาดูฝั่งนี้กันบ้าง ดูนะครับเห็นไหมแผงประตูสวย มือจับต่างๆนะครับ อ่ามาดูฝั่งนี้เห็นไหมก็สติกเกอร์ต่างๆ ก็ยังอยู่ครบ หา X วัน อยู่นะคันนี้ถ้าหาสีขาวอยู่คันนี้จบแน่นอนนะครับ เพราะว่าอยู่สภาพที่เรียบร้อยนะครับพาชมห้องเครื่องเลย อันนี้ก็คือได้สวยได้สดนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ฝากระโปรงนะครับดูเลยนะครับนี่สติกเกอร์อยู่ครบนะครับสติกเกอร์สีของเขาอยู่ครบนะครับเพลทต่างๆฝากระโปรงเดิม original จากโรงงานนะครับ แล้วก็ เลขตัวถังอยู่นี่นะครับ พวกขี้ดินนั้นยังอยู่เลยเห็นไหมเดี๋ยวจะหาว่าล้างมาแล้วพวกคราบพวกขี้ดินต่างๆมันยังอยู่นะเดี๋ยวทีมงานจะเอาไปทำความสะอาดแล้วเขาถ่ายก่อนเลยนะครับแล้วก็ สิ่งที่ท่านต้องรู้นะครับในรถยนต์รุ่นนี้นะสเปคนะครับ จากศูนย์เนี่ยนะครับน้ำมันเกียร์เนี่ยมันไม่ได้มีสเปคให้ถ่ายนะครับเพราะฉะนั้นรถทุกคันที่ผมได้มานะสิ่งที่ผมจะต้องทำให้กับรถลูกค้าก็คือหนึ่งของเหลวผมถ่ายให้นะครับน้ำมันเกียร์ผมเปลี่ยนให้เลย น้ำมันเครื่องเราเปลี่ยนให้เลย เริ่มต้นใหม่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้ชมจะสนใจคันนี้อยู่นะครับคันนี้ก็น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เราจัดการให้เรียบร้อยจุดที่มันเป็นกันบ่อยๆเลยก็คือพวกยางฝาวาล์วต้องคอยหมั่นดูนะครับเพราะถึงอายุถึงระยะมันต่างๆมันแข็งเนี่ยน้ำมันเครื่องมันซึมพอน้ำมันเครื่องมันซึมเสร็จปุ๊บมันก็จะมีคราบน้ำมันไหลลงไปทางนี้ที่มันต้องไหลได้เพราะเครื่องมันเอียงนะครับเครื่องไม่ได้อยู่ระนาบตรงนะเครื่องมันเอียงอย่างนี้เวลาที่มีน้ำมันเครื่องซึมต่างๆมันจะไหลลงพอไหลลงเสร็จฝั่งนี้เป็นท่อไอเสียมันเป็น spark กันเสร็จปุ๊บมันก็จะเกิดควันบางทีท่านจะตกใจนะครับบางทีแค่ยางฝาวาล์วมันซึมแค่นั้นเองนะครับแต่คันนี้ก็เช็คให้หมดแล้วนะครับยางฝาวาล์วต่างๆอยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ปกติเลยนะครับเพราะมันยังนิ่มอยู่นะครับเหมือนเจ้าของเก่าเขาไป service มาแล้วด้วย เรารู้แล้วว่ามันจะต้องถ่ายน้ำมันเกียร์ก่อนเรารู้แล้วว่าต้องหมั่นเช็คพวกยางฝาวาล์วต่างๆก่อนเนี่ยเราก็จะทำการ ไม่ต้องรอให้เสียนะครับ service ได้ service ก่อน ก็คันนี้ก็ดูแล service มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรถยุโรปเลยแล้วกันนะครับถ้าท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าแบตเตอรี่มันไม่ได้อยู่ด้านหน้าถ้าเกิดสภาวะจำเป็นจะต้องพ่วงแบตเตอรี่แชร์ไว้ให้ที่พ่วงแบตก็อยู่นี่นะครับเห็นไหมครับ เครื่องหมายบวกแล้วก็เป็นโลโก้แดงๆนี้ ถ้ามันยังมีอยู่เอาฝาออกนะครับเอาขั้วบวกคีบตรงนี้ ขั้วกาวคีบนี่ขั้วลบนะครับนี้เราค่อยสตาร์ทรถไม่ต้องไปพ่วงกับแบตวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับถ้าต้องรู้พาไปชมข้างในรถกัน สตาร์ทเลย เลขไมล์ตอนนี้ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน กว่ากิโลเมตรณวันที่เราถ่ายวันนี้นะครับก็รถอยู่ในสภาพต้องบอกเลยว่าเป็นอีกคันที่รถที่เรียบร้อยถ้าถ้ามันเป็นรุ่นท็อปแล้วมันจะเป็นหน้าจอไปใส่จอ Android ที่เป็นตรงรุ่นของ บี เอ็ม นะ control พอผมเห็นหน้าจอที่มันมาพร้อมชุด control นะน่าจะ สองหมื่น กว่าบาทเลยใส่เข้าไปดูเหมือนรุ่นท็อปทุกอย่างประหยัดตังค์นะครับถ้าซื้อรุ่นท็อปแพงกว่านี้อีกเยอะท่านใด ที่กำลังหารถรุ่นนี้อยู่นะครับและหาสีขาวนะครับคันนี้เป็นอีกคันที่สภาพเรียบร้อยนะครับพร้อมใช้งานเลยยางเรียบร้อยเลยนะครับช่วงล่างต่างๆเครื่องยนต์ต่างๆก็อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานแอร์ในเปิดอย่างนี้นะครับกดที่พัดลมถ้าจะปิดก็กดไปที่พัดลมที่มันใบเล็กๆก็คือลดพัดลมลง กดไปจนกระทั่งมันดับก็กดหมุนเวียนอากาศตรงนี้ให้มันขึ้นฝั่งนี้ไว้นะครับถ้ามันขึ้นฝั่ง A นะคือมัน auto เดี๋ยวมันจะตัด อากาศข้างนอกเข้าอัตโนมัติรุ่นไม่ท็อปเนี่ยมันใช้งานง่ายนะครับ option มันไม่เยอะ และมันก็ดูแลไม่ยากผ้าหลังคาก็เหลือบไปดูสักนิดนึงนะครับ ว่าอยู่ในสภาพที่ตก ย้อยหรือร่วงลงมาหรือเปล่านะครับคันนี้ก็สภาพเรียบร้อย ครับ ใช้งานได้ครบ สำหรับนะครับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจกำลังศึกษากำลังเล็งรถรุ่นนี้อยู่นะครับก็คันนี้เป็นอีกคันหนึ่งนะครับที่ลองเอาไว้ประกอบการตัดสินใจของท่านผู้ชมดูนะครับว่ามันคุ้มค่าไหมแล้วก็มันเทียบราคาดูสักนิดนึงนะครับเพราะว่า เงินเราก็ไม่ได้หาได้ง่ายนะครับณสภาวะแบบนี้นะครับก็ต้องใช้เงินอย่างคุ้มค่าที่สุดนะครับผมก็มีคันนี้มานำเสนอทิ้งไว้นะครับผมในงบประมาณที่ไม่ถึง ห้าแสน บาทราคาและรายละเอียดต้องขออภัยนะตอนนี้นะครับว่าเรายังไม่ทราบเพราะวันที่เราถ่ายวันนี้รถเพิ่งเข้ามานะครับเดี๋ยว ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับโทรตามเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับไม่อยากโทรอยากจะแค่แชทถามไม่ใช่ก็ ไอ ดี ไลน์ ตามนี้เลยนะครับ ที ที สามสอง เอฟ ซี นะครับฝากไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีทีมงานแอดมิน ตอบทุกคำถามเลยนะครับผมนะก็สำหรับวันนี้นะครับผมแล้วก็ทีมงานก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปถัดๆไปนะครับสวัสดีครับ